กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องเอ้ย มาค่ำมาค่ำมื้อนี้ หาก็เลิกงานจ้ะพี่น้องตำมาม่า ตำมาม่ารวมทะเลจ้ะพี่น้องจ้ามีทั้งหมึกสดหมึกกรอบจ้ะพี่น้อง เนี่ยน้ำส้มตำป้ากรอบกก็บ่อยากปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายตอนค่ำ ไฟก็บ่มี เปิดไฟนั่นอยู่ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังให้จ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ซดน้ำปลาร้า นัวๆ อืม ตำมาม่า ใส่ผัก มาม่าห่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ สีสันก็บ่อยากปานใดมันมืด พอเจ้าของถ่ายคลิปแต่ละมื้อก็บ่ได้ ปรับสีปรับหยังเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใช้กล้องแต่งกล้องหยังกล้องสดๆเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน อืม โอ้ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ เวลาหกโมงแล้วจ้ะ อันนี้หมึกสด แล้วก็จะมีหมึกกรอบ อืมน้ำส้มตำพี่น้อง ขาดผักพี่น้องเลย มีแต่ผักกะหล่ำ แซ่บคือเก่า อืม <laughs> หมึกกรอบจ้า น้ำส้มตำ แซ่บ ม่วนคำใหญ่ๆ เลิกงานมาค่ำ กว่าสิมาตั้งกล้อง กว่าสิมาตำ พี่น้องเอ้ย คันสิถ่ายตอนเที่ยงก็ เวลากันชั่วโมงหนึ่งกว่าเราสิเฮ็ด คลิปแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ทั้งกินทั้งฟ้าวทั้งฟังอีก พี่น้องหมึกสด อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า อืม ส้มฮะ มีฮอดแมงกะพรุนจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม กรุบดีคัก แซ่บแซ่บ ซดน้ำปลาร้านัวๆ อืม อืม เผ็ดคักเผ็ดแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เกลี้ยงเลย แซ่บอีหลีบ่ได้กินโดน อืม จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ขอบ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องเผ็ดได้เว้ากันก็บ่เว้าก็บ่ถูกแล้ว เผ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้าพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าไปแล้วจ้า